ได้ทำการถามไปใน IG นะคะ ก็ได้คำถามที่ดีบ้าง คำถามที่แบบอะไรนะคะ ตอบได้เหรอคะ แล้วก็คำถามที่ไม่ใช่คำถามค่อนข้างเยอะ แต่ก็มาทำความรู้จักกันนิดนึงในคลิป Q&A นะคะ เอาแต่ชื่อจริงก่อน ชื่อจริงชื่อมานิตานะคะ แปลว่าผู้คนยกย่องนับถือ เวอร์ปะเวอร์ ก็คืออันนี้เป็นชื่อที่คุณพ่อตั้งให้ ดวงคำอาจจะเป็นนามสกุลคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็เป็นคนเหนือ เป็นคนเจียงไฮ้เนอะเจ้า ก็ฟาร์เมอร์เป็นนามสกุลคุณพ่อค่ะ เป็นลูกครึ่งอเมริกาไทยค่ะ คุณพ่อเป็นคนอเมริกาค่ะ คุณแม่เป็นคนเชียงรายนะคะ เขาไปเจอกันสิงคโปร์แล้วเขาก็มาอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ แล้วก็ต้าเกิดแล้วก็โตที่ภูเก็ตเลยค่ะ คนจะชอบเรียกชื่อเราอะต่างกันออกไปแล้วแต่กลุ่ม คือชื่อเล่นจริงๆเลยคือนิต้า แต่อย่างชื่อมานิต้าก็จะเป็นชื่อที่เคยประกวดเวทีหนึ่งแล้วก็มีพี่นิต้าประกวดด้วย ก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเล่นตัวเองให้เป็นมานิต้า จะได้เรียกแล้วไม่สับสนกัน แล้วก็ชื่ออื่นก็จะมีมา อันนี้เพื่อนสมัยมัธยมจะเรียก ก็มีมานิ แล้วก็มีนิตา แล้วก็นิต้า แล้วก็เรียกมานิด อันนี้อ๋อเพื่อนสาวสมัยมหาลัยนะคะ เรียกดิฉันว่ามานิดนะคะ ใช่ค่ะ คุณโหน่งนะคะ คุณคาร่านะคะ เรียกดิฉันว่ามานิด กลางพาหุรัตน์ตะโกนว่ามานิด อย่างนี้เลย เป็นจุดเริ่มต้นแห่งชื่อนี้ เราชื่อเนี้ยก็จะชอบใช้เวลาไปถ่ายรายการที่แบบมีพี่ๆตากล้องผู้ชายเยอะๆ แล้วเราอยากให้เขาจำชื่อเราได้อะเราก็จะบอกเขาว่าเราชื่อมานิด เพราะมันจำง่ายดีสำหรับพี่ๆเขาเขาจะแบบเฮ้ยทำไมชื่อนี้อะไรเงี้ย แล้วก็เพื่อนฝรั่งก็จะเรียกว่า farmer กลัวแบบ yo farmer อะไรเงี้ย จะมีครูสอนศิลปะอยู่หนึ่งคนที่เราสมุดจะเรียกว่าชาวนา แต่ก็ไม่ได้โกรธนะตอนนั้นนะ ตอนนั้นก็คือเวลาเพื่อนพูดประโยคนี้เราจะบอกว่าแล้วไง ฉันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ตอนนี้นะคะก็จะทำผมนิดนึงเพื่อที่จะไปโรงเรียนสตรีภูเก็ตนะคะพาไปเดินย้อนวันวานอดีตศิษย์เก่าเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะ แล้วเราก็จะไปกันที่โรงเรียนสตรีภูเก็ตนะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นคุณแม่ไปรับไปส่งเสมอ แต่ว่าตอนนี้เรามีรถเราก็ขับไปเองนะคะ ตั้งแต่ขับรถเป็นอะช่วงแรกๆอะแม่กลัวมากแม่ไม่กล้าให้ขับอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลังๆพอแม่เริ่มไว้ใจแล้วแม่ไม่ขับอีกเลย ซึ่งเหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วก็คิดถึงเวลาแม่ขับรถให้มากเลยค่ะ ไม่ต้องหัวเราะ น่าจะมาส่งตรงนี้ตอน 6:50 6:55 ไม่เกิน เพราะว่าคุณครูจะยังไม่มายืนเข้าเวรเพื่อตรวจเลย ถ้าช่วงประถมอ่ะจะเรียนที่ดาราสมุทรภูเก็ต แล้วก็ถ้าช่วงมัธยมก็จะเรียนที่สตรีภูเก็ตค่ะ ตอนสอบเข้าอ่ะเกือบไม่ผ่านนะ เพราะที่นี่ต้องสอบเข้าด้วยความที่เป็นโรงเรียนประจำจังหวัด แล้วก็เป็นคนที่ทำข้อสอบไม่เก่ง แต่มันมีภาคสัมภาษณ์ไง คือเวลาสัมภาษณ์อะเราก็จะแบบเล่นใหญ่เล่นเต็ม แต่ตอนทำข้อสอบอะเกือบไม่ผ่านคะแนนอยู่แบบต่ำๆเลยอะแต่ก็ได้เข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ก็คือตอนนั้นที่ทำอ่ะจะเป็นการแบบเอาผมตรงเนี้ยปล่อยให้ยาวลงมา <laughs> ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยนะ แล้วก็ผมตรงนี้จะตัดสั้น แล้วผมที่ยาวอ่ะจะเก็บกิ๊บซ่อนขึ้นไปข้างบน คราวเนี้ยเพื่อนทั้งห้องอ่ะรู้ แล้วก็วันนั้นโดนตรวจผมเพื่อนประมาณ 3-4 คนน่ะก็ยืนลุมอยู่ แล้วก็มีอาจารย์ปกครองคนหนึ่งมา แล้วก็แบบสางผมอ่ะ เหมือนสางผมเราอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบจะเจอผมที่แบบว่าซ่อนเอาไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นแพรอย่างงี้เลยนะข้างหลังอ่ะ แล้วเพื่อนทุกคนก็คือลุ้นกันไปหมด แล้วก็วันนั้นก็คือรอดมาได้ และนี่คือควน <laughs> ควนภาษาใต้แปลว่าเนิน คุณครูอ่ะก็ต้องเดินขึ้นมาห้องเรียนเราด้วย แล้วเขาก็จะขอนั่งพักก่อน ทุกครั้งที่มอสอนว่าหายแป๊บนึงนะ อย่าแขบครูเหนื่อย แล้วครูก็จะนั่งพัก ซึ่งก็จะทำให้ลดเวลาเรียนลงไปได้ <laughs> ช็อกแป๊บหนึ่ง ตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นอาคารเรียนที่เก่ามากๆ เก่าแบบดั้งเดิม original โรงเรียนน่าจะมีอายุ100กว่าปี แต่ไม่แน่ใจว่าอาคารเรียนตรงเนี้ยมีมาเมื่อไหร่ แต่ก็คือตอนที่เข้ามาม.1 อ่ะตึกนี้ก็คือเก่ามากแล้ว แต่ตอนเนี้ยเขาหายไปแล้ว <laughs> หายแบบหายไปเลยอ่ะ ก็ว่าทำไมโล่งๆแปลกๆไม่ชินเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเดินพาเหรดแล้วก็ถ้ากิจกรรมใหญ่ๆที่ทำเลยก็จะเป็นกีฬาจังหวัดแล้วก็กีฬาสี กีฬาจังหวัดได้ที่1ของจังหวัดด้วยนะคะ กีฬาสี ตอนนั้นก็คือทำชุดให้แบบทั้งขบวนเลย แล้วก็เป็นคนแรกที่ให้ป้ายโรงเรียนใส่กางเกง ปกติทุกคนจะต้องแบบใส่เดรสใส่ชุดไทยใส่ชุดราตรีอะไรอย่างเงี้ยจำได้ว่าไปซื้อกางเกงที่ตลาดนัดท้ายรถ <laughs> กางเกง1ตัว300กว่าบาท แล้วก็เอามาประยุกต์กับเสื้อคออกไทย แล้วก็สั่งตัดผ้าคาดแบบเป็นหางอะใส่ทับกางเกง แล้วก็เครื่องประดับก็เอามาพ่นสีเงินเอง แล้วก็ทาด้วยน้ำยาทาเล็บสีน้ำเงิน เพราะว่าสีของโรงเรียนอะคือสีขาวน้ำเงิน แล้วก็เวลาไปเลือกผ้าที่ร้านจะต้องเป็นสีน้ำเงินที่ถูกต้องเท่านั้น มันจะมีน้ำเงินเข้มน้ำเงินอ่อนเนี่ยน้ำเงินที่ถูกต้องอย่างเนี้ย นี่คือน้ำเงินสตรีภูเก็ตที่ถูกต้อง <laughs> คิดมาแล้วค่ะ <laughs> ติงดิงดิงดิงติงดิงดิงดิงคือเสียงสวรรค์ว่าหมดคาบแล้ว ห้องเรียนที่ได้เรียนบ่อยที่สุดก็จะเป็น 745 ค่ะ อุ๊ยบอกไปหวยเหรอไปหวยเหรอ อุ๊ยเข้าได้ ฉันเปล่าเธอเปิด ชอบได้เป็นหัวหน้าห้องค่ะ เพราะว่าชอบจู้จี้จุกจิกเพื่อนค่ะ ถ้าเพื่อนดูอยู่ก็ขอโทษด้วยค่ะ เพื่อนเกลียดค่ะ เพราะว่าเราอาจจะชอบตะโกนว่าเงียบอะไรอย่างเงี้ย ตะโกนที่พีคที่สุดนะคือตอนคุมพาเหรดสนามสุรกุล นึกภาพสนามกีฬาประจำจังหวัดนะคะ ดิฉันตะโกนด่ารอดอข้ามสนามว่าเดินให้มันตรงๆหน่อย น้องก็หันมาแบบในใจก็คงแบบอีพี่คนนี้จะเอาอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย นั่งตรงนี้ นี่คือที่ประจำจะนั่งตรงนี้ แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งจะนั่งตรงนี้ คุณยศวดีมาลำนะคะ คุณฟาร่านะคะ จะนั่งตรงนี้ จะสามารถแบบเช็คได้เมื่อไหร่ว่าครูจะมา ก็จะแบบว่าบอกได้ทันที ที่ได้เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ย ฟังดูเวอร์มากเลยนะ แต่ว่าเลือกมหาวิทยาลัยกรุงเทพเพราะว่าประโยคที่ว่าBangkok University Creative University มหาวิทยาลัยของคนสร้างสรรค์ ดูเวอร์ไหมแต่ว่าเป็นประโยคนี้จริงๆ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราทำกิจกรรมเยอะมากๆ ตอนนั้นก็คือยื่นทุนไปอาจารย์แนะแนวที่นี่ช่วยนะคะ แล้วก็ได้รับทุน BU Creative เลยค่ะ ซึ่งเป็นเด็กทุนกิจกรรมนะคะของมอกรุงเทพค่ะ ตอนนั้นคณะที่เรียนนะคะก็คือ Communication Arts นะคะ หรือแปลภาษาไทยก็คือแบบศาสตร์แห่งการสื่อสารประมาณนั้น มันไม่ได้เป็นการแสดงไม่ได้เป็นวิทยุมันเป็นแบบนิเทศ marketing ของ ขับขึ้นเขาป่าตองครั้งแรกอะคือตอนเรียนขับรถเลยนะ ตอนที่เรียนขับรถครั้งแรกเรียนระยะเวลาการเรียน2 วัน เขาพาฉันขึ้นทุกเขาในภูเก็ตเลยเธอแล้ววันนั้นก็คือฝนตกหนักแล้วก็ขับขึ้นทุกเขาเป็นการขับรถครั้งแรกที่strong มาก ฉันเสียวเพราะมีรถปูนอยู่ข้างหน้าด้วยนะคุณพี่ค่ะ คุณพี่ขับไปไกลๆได้ไหมคะ น้องหวาดเสียวคุณพี่มาเลยค่ะ ที่ชอบที่สุดในภูเก็ตนะคะ ก็คือหาดกะรนค่ะ เพราะว่าทรายที่เนี่ยสะอาดมากแล้วก็เม็ดเล็กมากไปเดินอ่ะ เดินเร็วๆอ่ะจะได้ยินเสียงปิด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  คุณมันต้องทรายตรงนี้มันถึงจะดัง แล้วก็อีกอย่างที่ชอบอะเพราะรู้สึกว่าที่หาดกะรนอะคนไม่ค่อยเยอะ แล้วก็คลื่นที่นี่อะจะมีความเป็น feel แบบใหญ่ แล้วเสียงคลื่นมันก็จะดัง
มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่นกับเสียง เรา นกน้อยบินมาคู่กันเคียงกัน เหมือนดังใจมันผูกพัน อู้
แดด อย่างหนึ่งที่ชอบเกี่ยวกับทะเลอ่ะคือชอบเวลาที่แสงแดดมันโดนน้ำแล้วมันแบบกิ๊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 บอ่ะ ฉันชอบที่สุด
ถ้าหากว่าเธอคือฟ้า ฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคง หากแผ่นฟ้าเป็นรักที่สื่อตรงทุกๆสิ่งจะคงนิรันดร์ Yeah.
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม Cloud19 ค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ
สัมภาษณ์มาทั้งวันเพิ่งขออนุญาตเหรอคะแป๊บนึงเมื่อกี้รู้สึกดีต่อใจมากเลยอะเปิดกล้องมาแล้วแบบพอยิ้มปุ๊บแต่กล้องยิ้มตามทำไม <laughs> เชิญค่ะ ทำไมถึงมาประกวดนางสาวไทยก็คือเราอยู่กับทีมภูเก็ตมาเนาะแล้วเขาก็ยังเห็นศักยภาพในตัวเราแล้วก็ยังอยากที่จะหาเวทีลงให้เราตอนที่ก่อนแม่ปุ้ยจะแถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีการแบบคุยกันเพราะตอนนั้นเรามาภูเก็ตพอดีก็ทักหาพี่ปอนไปว่าแบบพี่ปอนยังไงดีอ่ะถามพี่ปอนไปบอกว่านัดคุยกับพี่กบพี่คิมไหมอะไรอย่างเงี้ยที่พีคที่สุดคือเราก็นึกว่าจะนัดคุยแบบตู้กับข้าวเงียบๆเพราะคุยงานเนาะเขานัดฉันดีบุกาอ่ะดีบุกาก็ได้นึกว่าจะโต๊ะข้างนอกเงียบๆอีกนัดฉันโต๊ะหน้าเวทีคุณวันนั้นคือเป็นการคุยงานว่าจะลงประกวดเวทีนางสาวไทยอ่ะโต๊ะหน้าเวทีขณะที่นักร้องบนเวทีกำลังร้องเพลงอายุสวายอยู่เป็นการคุยงานที่แบบฮะ แต่นั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการตกลงลงประกวดนางสาวไทยเหตุผลที่เลือกลงประกวดเวทีนางสาวไทยนะคะเพราะว่าเราดูภาพรวมแล้วก็มันเหมาะสมกับเราจริงๆคือเราอยู่กับกองประกวดทีมภูเก็ตมาหลายปีเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าแต่ละเวทีเขาอยากได้คนประมาณไหนอะไรเงี้ยเราด้วยความที่เวทีนางสาวไทยในปีนี้โฟกัสเรื่องการศึกษาแล้วก็โฟกัสเรื่องการท่องเที่ยว มันน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะกับเรานะเพราะเราอะไปเป็นครูอาสามาด้วยแล้วเราก็เป็นคนที่ชื่นชอบใน วิถีชุมชนหรือว่าชีวิตต่างจังหวัดหรือความเป็นไทยเฟอร์นิเจอร์งานคราฟต์ผ้าทุกอย่างคือเราชอบทุกอย่างคำง่ายๆคือแบบอะไรที่มันดูไทยๆเราจะชอบหมดเลยก็เลยคุยกับพี่เขาว่าพี่เขาบอกว่ามันเหมาะสมนะแต่ ก่อนที่จะตอบตกลงคำถามที่ให้พี่คิมไปก็คือแบบ เขาจะโอเคไหมที่หน้าหนูอะ เป็นลูกครึ่งเพราะว่าด้วยเวทีนางสาวไทยอะเขาไม่เคยให้ลูกครึ่งมงมาก่อน เราก็เกิดความกลัวนะคะว่าเขาก็จะไม่ให้เรามง <laughs> แต่คราวนี้ก็แบบลองคุยกันแล้วว่าเอ้ยโอเคก็ลองไปดู เราก็ได้ตำแหน่งนางสาวไทยมาค่ะ ทำไมต้องทีมภูเก็ตเริ่มต้นจากตอนแรกเลยก็คือเรารู้สึกว่าเราเห็นพี่เขาส่งพี่อแมนด้าตั้งแต่ปีแรกตอนนั้นเรามองว่าเอ้ยถ้าเราจะไปไหนสักที่หนึ่งอะเราอยากมีทีมที่ดีที่จะดูแลเราเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยเลือกทีมนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือภูเก็ตอะเป็นบ้านเกิดเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราจะไปไหนเราก็อยากไปในนามจังหวัดภูเก็ต พี่กบน่ารักค่ะพี่คิมน่ารักป๊าป๊าพี่กบก็น่ารักกบเดียวที่ทุกคนรัก ส่วนตัวรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์กับพี่คิมพี่กบต่างกันไหมคือพี่คิมจะเหมือนแบบคุณพ่ออบอุ่น และมีความดุในบางช่วงบางตอนอะไรเงี้ย ตอนช่วงประกวดทุกปีอ่ะจะต้องมีช่วงที่พี่คิมมาแล้วเอาแล้ววิญญาณความดุเข้าสิงแล้ว แต่ทุกครั้งที่เขาดุมันคือเพื่อเหตุผลที่ดีเหมือนเขาดุเพราะเขาเป็นห่วงอะไรเงี้ยเขาเป็นห่วงเราจริงๆ ส่วนพี่กบก็จะมีความน่ารัก ส่วนตัวจะมีความจิกกัดพี่กบเล็กๆน้อยๆตลอดแฮชแท็กเขาเป็นแฟนฉัน ตอนประกวดนางสาวไทยอะน่ารักมากเหมือนแบบไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือไม่รู้แต่งานกาล่าก็คือมีรูปเต้นรำกับพี่กบแบบเนี้ยรูปเต้นรำกับพี่กบก็มีคนแคปไปลงว่า สองคนนี้เขาเป็นแฟนกันใช่ปะคะใช่ค่ะ แต่ถ้าย้อนไปอีกอะถ้านับทีมภูเก็ตจริงๆจะรู้จักกับพี่โบก่อน พูดถึงพี่โบเลย เจอพี่โบครั้งแรกก็คือจากที่โรงเรียนเนาะบอกว่าทำกีฬาสีตอนนั้นน่ะใครในภูเก็ตที่อยากสวยจะต้องแต่งหน้ากับโบโบสตูดิโอตอนนั้นเป็นงานกีฬาจังหวัดแล้วสาวๆทุกคนของขบวนอีฉันนะแต่งหน้าเขาหมดเลยตอนนั้นเขาแต่งหน้าช้ามากเธอเหลือเวลาอีกประมาณแบบ2 ชั่วโมงน้องๆจะต้องไปยืนรอที่สนามสุรกุลแล้วต้องไป standby อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังแต่งหน้าไม่เสร็จคำพูดแรกที่พูดกับคุณโบโบคือพี่คะแต่งหน้าเร็วๆหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวน้องไป standby ไม่ทันค่ะ มันแหมมันมากตอนนั้นน่ะใช่ค่ะแล้วก็ยาวมาถึงแบบตอนนี้ก็คือรักพี่ๆช่างแต่งหน้าทุกคนในโบสตูดิโอเลย ถ้าไม่ได้เป็นนางงามคิดว่าทำอะไรอยู่ถ้ามีเงินด้วยนะคะจริงๆอ่ะเราอ่ะรู้สึกว่าเราอยากเปิดแบบโรงแรมโฮสเทลเล็กๆต่างจังหวัดเพราะว่าชอบชีวิตแบบนั้นชอบชีวิตความเรียบง่ายแบบนั้นแต่ ในโรงแรมอ่ะอยากให้เป็น feel มีคลาสสอนอะทำผ้าบาติกหรือทำเครื่องประดับหรือทำอาหารไทยอะไรเงี้ยสิ่งที่เราชอบเข้าไปเพราะรู้สึกว่าเวลาที่มาโรงแรมความพักผ่อนมันก็คืออันนึงแต่อยากมี activity ในโรงแรมให้ทำอะไรเงี้ยแล้วก็อยากมีธุรกิจของตัวเองซึ่งก็อาจจะได้ทำนะลุ้นๆถ้าทำออกมาแล้วต้องอุดหนุนด้วยนะอันนี้คืออีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คืออยากทำแบรนด์ที่เหมือนเป็นง่ายคือเป็นสะพานระหว่างชาวบ้านแล้วก็ผู้ซื้อผู้บริโภคคนไทยแล้วเราเหมือนเป็นสะพานเป็นตัวกลางที่เอาของของเขาอะมาขายให้กับเนี่ยกับผู้บริโภคคนไทยอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าตลาดของโอท็อปหรือของไทยอะ gap มันค่อนข้างใหญ่ไม่ส่งออกไปต่างประเทศเลยก็จะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่หน่อยที่จะใช้แต่ความเป็นจริงแล้วถ้ามันเป็นพวกกลุ่มวัยรุ่นหรือวัยทำงานที่หันมาสนใจของพวกนี้ได้อะมันก็น่าจะแบบทำให้มันเติบโตได้ไกลก้าวไกลมากขึ้น แต่งงานน่ารักเดียวชุดนี้ได้แต่ไหนมาชุดนี้มัดแล้วผูกเลยค่ะเอ้ยแต่ผ้าผืนนี้ซื้อถนนถลางนะ ซื้อถนนถลางน่าจะประมาณ3 ปีที่แล้วที่บ้านมีกรุผ้าเป็นหีบถ้าเกิดอยากเห็นกรุผ้านะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดกรุผ้ากันเมื่อก่อนเคยแบบเย็บชุดเย็บมือทำชุดผ้าไทยด้วยนะ อยากดูหรือเปล่า
ถ้าหากว่าเธอคือฟ้า ฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคง หากแผ่นฟ้าเป็นรักที่สื่อตรงทุกๆสิ่งจะคงนิรันดร์
เอ้ย เอาจริงๆมันไม่ได้รู้สึกแบบว่า เอ้ย เราเป็นนางสาวไทยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ นางสาวไทยแล้วนะ คือไม่ได้เป็นความรู้สึกนั้นเลย ตอนที่ต้องพูดคำว่า สวัสดีค่ะนิต้าค่ะ นางสาวไทยคนที่ 53 ประจำปี 2565 ค่ะ ประโยคนี้ยังแบบ เหมือนเป็นแค่บทพูดอะยังไม่ได้เข้าไปในความรู้สึกจริงๆ ตอนที่รู้สึกว่าได้เป็นนางสาวจริงก็จะเป็นตอนที่ ได้ไปแบบออกต่างจังหวัดแล้วอะไปบุรีรัมย์ไปอำนาจกลับไปอำนาจเจริญอะไรเงี้ยไปเจอผู้คนถึงจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นนางสาวไทยแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาที่เริ่มมีคนจำเราได้เวลาเราไปนู่นไปนี่เคยมีครั้งหนึ่ง ตอนนั้นต้องไปทำ ใบขับขี่แล้วก็ต้องไปขอใบรับรองแพทย์ เห็นหนังสือพิมพ์ตัวเองอ่ะในคลินิกแล้วก็แบบเฮ้ยหน้าฉันอยู่บนหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยื่นบัตรประชาชนให้พี่พยาบาลไปแล้วเขาจำได้จากชื่อนามสกุลเราเลยอะว่าแบบเอ้ย ชื่อนี้เป็นนางสาวไทยนี่อะไรเงี้ยเขาถามเราว่าเป็นนางสาวไทยเหรอบอกอ๋อค่ะ เขินๆเนาะคำตอบว่าแบบอ๋อใช่ค่ะอะไรเงี้ย ยังไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปแบบหู้อะไรขนาดเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นนางงามในยุคโควิดด้วยแหละเราก็เลยจะยังไม่รู้สึกว่าแบบเอ้ยชีวิตฉันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแต่ก็รู้สึกถึงความแตกต่าง ตั้งหน้าตั้งตารอถึงอนาคตที่มันกำลังจะเดินทางมาหาเรา ถ้าไม่นับที่เราต้องแบบรำและเซิ้งในทุกค่ำคืนสามเวลาก่อนหลังอาหารน่ะมันก็คือเป็นการประกวดที่ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น แล้วพอตัดมาช่วงซ้อม prelim final อันนี้เป็นช่วงที่เร็วมาก ความรู้สึกมันความแบบเฮ้ยแป๊บแป๊บ prelim แล้วเหรอแป๊บแป๊บ final แล้วเหรอ ก็เลยมีรูปออกมาที่มาของรูปนี้คือสวดมนต์อยู่ตรงขอบเวทีก็คือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบว่าขอให้ลูกได้ตำแหน่งนางสาวไทยนะคะอะไรอย่างเงี้ยนี่ที่อำนาจเจริญอะตอนที่ขอไว้ก็คือขอว่าแบบขอให้ได้ตำแหน่งนางสาวไทยแล้วก็จะกลับมาช่วยจังหวัดอำนาจเจริญหรือว่าจะทำให้แบบชื่อเสียงหรือคนรู้จักจังหวัดอำนาจเจริญมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มีจุดที่อยากไปแก้ไขตอนประกวดไหม น่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ อย่างด้วยความที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เอ้ย ถ้าเกิดมันแบบว่ามีเวลาเตรียมความพร้อมเยอะกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ย ชุดเชิ้ตมันอาจจะไม่ได้ต้องไฟไหม้ตลอดเวลา <laughs> ไม่มีใครรู้นะ ชุดเกือบทุกชุดที่ใส่คือบินขึ้นเครื่องบินอะจากภูเก็ตไปกรุงเทพเกือบหมดเลย มันจะได้ไม่เหนื่อยตรงนี้ มีวันหนึ่งที่เหนื่อยมากๆ วันนั้นตอนนั้นว่าถือของประมาณ 4-5 อย่างในกระเป๋า แล้วก็แบบเดินขึ้นห้องไป แล้วก็มีพี่ที่เขามาฝากของไว้ให้ด้วยที่หน้าคอนโด แล้วก็ถือเพิ่มขึ้นไปอีกจำได้แบบประตูถึงห้องปุ๊บอะทิ้งของแล้วก็แบบร้องไห้ <laughs> ร้องไห้เลย เพราะว่ามันแบบมันเหนื่อยมากมันท้อมากมันนอนน้อยของมันเยอะงอแงงอแงโทรหาเพื่อน <laughs> ร้องไห้กับตากล้องด้วยนะคะ โอ้ยแบบฉันเหนื่อยแล้วฉันไม่ไหวแล้วนู่นนี่นั่นร้องไห้จำได้ว่าร้องไห้หนักมาก มานิตาตอนประกวดเวทีแรกกับมานิตาตอนนี้เลยอะต่างกันยังไงเรารู้สึกว่ามันคือการที่เราโตขึ้นเราตั้งใจมากขึ้น จริงๆภูมิใจกับตัวเองมากที่ฝ่าฟันอะไรมาได้เยอะมากมันดูแบบโอ๊ยพูดใช้คำว่าฝ่าฟันมันดูเวอร์อะแต่ความเป็นจริงมันก็คือการฝ่าฟันมันคือแบบความเหนื่อยประกวดนางงามไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จากแบบเคยนั่งร้องไห้กับคอมเมนต์เคยเหนื่อยท้อเจอดราม่าบ่อยว่าแบบทำไมดูไม่ดีใจเลยตอนได้รับมงกุฎอะไรเงี้ยแบบไม่ดีใจตะโกนกรี๊ดร้องไห้หรืออะไรเงี้ยตอนนั้นคือร้องไห้แต่ว่าไม่ได้อยากร้องไห้ไงเพราะรู้ว่าต้องสวยด้วยไงรูปนี้จะเป็นรูปที่แบบเธอจำไปตลอดชีวิตแล้วเธอจะต้องรับมงกุฎอย่างสวยที่สุดแต่ตอนที่พี่เมย์สวมมงกุฎลงบนหัวมันคือแบบมันคือความโล่งใจว่าแบบเฮ้ยทั้งหมดที่ทำมามันสำเร็จแล้วนะ
Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.